ละครสั้น fc เรื่อง เพื่อนขี้ขโมย หึ จริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปสืบกันดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ ไปดูกันเลย นั่นไงเธอ ยีตัวขี้ขโมยประจำโรงเรียน เฮ้ย ดีนะเนี่ย ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน ไม่อย่างนั้น ของหายมาแล้วก็ จะแจ้งตำรวจจับให้ติดคุกหัวโตเลย จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปโทษเขานิสัยไม่ดี ก็คนอื่นเขาลือมา คนในห้องทั้งนั้น ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อเธอก็ไปคบเขาหน่อยสิ ของหายแล้วอย่ามาร้องแล้วกันนะ อะไรกันเนี่ย ข่าวลือเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ฉันไม่ได้ขโมยของใครสักหน่อย ฉันไม่ใช่คนขี้ขโมย พวกเธอเข้าใจผิดกันต่างหาก ยี่หวา เธอถูกเพื่อนๆ ขนานนามว่ายายขี้ขโมย เพราะของหายเมื่อไหร่ ก็จะโทษแต่เธอทั้งนั้น แต่ก็ไม่เคยมีใครจับได้ ว่าเธอนั้นขโมย รอให้จับได้ก่อนสิ ค่อยมาโทษกัน แบบนี้มันไม่ยุติธรรมนี่นา
พวกเรา ยายขี้ขโมยมาแล้ว เก็บของดีๆล่ะ เดี๋ยวหายไป
ใช่ น่ากลัวชะมัด เห็นหน้าซื่อๆแบบนี้ ไม่คิดว่าจะเป็นขโมยเลยจริงๆนะเนี่ย อุตส่าห์หลงคบ นี่พวกเธอ เขาทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมถึงโทษมั่วล่ะ ตรวจทุกครั้งเธอก็ไม่เคยเห็นนี่นา ว่าเขาขโมย นิสัย ขอบใจนะพี่พี อย่างน้อย ก็มีคนเชื่อฉัน ว่าฉันไม่ได้เป็นขโมย ขอบใจจริงๆ ไม่เป็นไรหรอกนะอย่างน้อย เราก็เป็นเพื่อนกันนี่นา อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย เฮ้ย พวกนี้นี่ ใช้ไม่ได้จริงๆ อ้าว นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาสอบย่อยกันนะจ๊ะ ปากกาดินสอ เอาให้พร้อมนะ เข้าใจไหม อ้าว จับเวลาครึ่งชั่วโมงต้องส่งนะ ตายจริง ปากกาหมึกหมดแล้วเนี่ย ทำยังไงดี เฮ้ย พีพี พีพี ฉันขอยืมปากกา สักแท่งหนึ่งได้ไหม มีหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันขอดูก่อนแล้วนะ มีพอดีเลย ว่าแต่ ลุกขึ้นมาสิ เร็วๆ ขอบคุณมากเลยนะพี่พี ที่ให้ฉันยืม ถ้ายังไง เดี๋ยวฉันใช้เสร็จ ฉันจะคืนให้นะ เฮ้ย จะว่าไปแล้ว เธอยืมฉันเป็นรอบที่สิบแล้วนะ ไม่เห็นเธอคืนสักที ช่างเถอะน่าไหนๆมันก็ใช้แล้ว ถึงเธอจะเป็นคนที่ยืมของแล้วไม่ค่อยคืน แต่เธอไม่มีวัน ที่จะเป็นขโมยได้แน่ ยี่หวา เธอไม่มีคนคบด้วย พักเที่ยง เธอก็เลยไม่ได้ไปกินข้าว เพราะว่าเธอไม่อยากกินข้าวคนเดียว เธอก็จะเฝ้าห้องอยู่อย่างนั้น เพราะเพื่อนที่เธอสนิทด้วยแต่ละคน ตอนนี้ไม่มีใครคบเธอเลย อยากมีเพื่อนจัง ทำไมไม่มีใครคบเราสักคนเดียว แค่เรื่องขโมยเนี่ยนะ ก็จับไม่ได้สักหน่อยว่าเราขโมย
อะไรกันเนี่ย กล่องดินสอฉันหายเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ายายยี่หว่าขโมยอีกแล้ว ครั้งนี้ก็คงจะจับไม่ได้เหมือนเดิมนะสิ เฮ้ย
จริงเหรอ ยายยี่หวายขโมยอีกแล้วเหรอ แน่ใจนะ เฮ้ย อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเชื่อใช่ไหม มีอยู่คนเดียวนี่นา ที่ไม่ไปกินข้าวเที่ยง เอายังไงดีล่ะไข่มุก ฮึไฟเลยหรือเปล่า
ก็ต้องขอตรวจนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่ยี่หวาก็จะเป็นใคร ห้องเราก็หายอยู่บ่อยๆ ก็มีคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่น่าจะเอาไป น่าสงสัยที่สุด
เออ ถ้าอย่างนั้น เราไปขอตรวจค้นก็แล้วกัน น่าเบื่อจริงๆ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับห้องเราด้วยนะ ของหายอะไรกันทุกวัน เฮ้ย
ลุกสิ จะได้ไปตรวจ จะได้จบๆ เดี๋ยวครูมา เร็ว นี่ยี่หวา กล่องดินสอฉันหาย เธอเอาของฉันไปหรือเปล่า บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
เปล่า เปล่าสักหน่อย ฉันไม่ได้เอาไปนะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอมีกล่องดินสอ ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆ สาบานได้ อย่ามาโกหกนะ ในห้องนี้เขาก็รู้กันทั้งนั้น ว่าเธอมันขี้ขโมย เพราะฉะนั้น เอากระเป๋ามา ฉันจะค้น เชื่อฉันเถอะ ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆ ทำไมเธอไม่สงสัยคนอื่นบ้าง สงสัยแต่ฉัน ตรวจทุกครั้ง เธอก็ไม่เจอของเลยนี่
ก็เธอมีประวัติขโมยไง ครั้งนี้เธอก็คงขโมยอีกนั่นแหละ
เน่ พวกเธอสองคน ยี่หวาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขโมย ก็น่าจะจบแค่นี้นะ อีกอย่างหนึ่ง ไปดูให้ดีๆซะก่อน ว่าหายหรือเปล่า อย่าโทษคนอื่นมั่ว มันไม่ดี เข้าใจไหม
แต่ว่า กล่องดินสอฉัน แม่ซื้อให้จากเมืองนอกเชียวนะ ฉันหาดีแล้ว ไม่มี เพราะฉะนั้น ฉันจะขอตรวจ
ใช่ใช่ใช่ อย่างน้อยเราจะได้รู้ไง ว่ามันไม่มี
ถ้าเธอสองคนไม่อยากมีเรื่องกับฉันแล้วก็ กลับไปนั่งที่เดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น โดน เป็นยังไงบ้าง ยี่หวา เฮ้ย เธอนี่เกิดมาดวงซวยจริงๆนะ ฮึม
ขอบใจมากเลยนะ ที่ช่วยฉัน ไม่อย่างนั้น เพื่อนคงว่าฉัน ว่าเป็นอีขี้ขโมย
ไม่เป็นไรหรอกน่า อย่างน้อย ฉันก็ดูคนออก ว่าใครขโมย หรือไม่ขโมย อืม ฉันไปละ กลับบ้านดีๆล่ะ เข้าใจไหม
อืม โชคดีนะ อย่างน้อย ก็มีตั้งหลายคน ที่ไม่ได้ว่าเราเป็นขโมย <laughs> กลับมาแล้วค่ะแม่ ยังไม่กลับมาอีกเหรอคะเนี่ย เฮ้ย เบื่อจัง โชคดีจริงๆวันนี้ ได้กล่องดินสอจากเมืองนอกด้วยเหรอ ได้ของพวกนี้ล่ะ เฮ้ย เก่าแล้ว ต่อไป จะขโมยอะไรดีล่ะ อืม ตอนเย็น ไปมินิมาร์ทดีกว่า อยากจะกินช็อกโกแลตสักหน่อย ใช่แล้ว ยี่หวา เธอเป็นเด็กขี้ขโมย เธอขโมยทุกอย่าง แต่ด้วยเพราะว่า หน้าตาอันใสซื่อของเธอ ทำให้ไม่มีใครจับได้ และของที่ขโมยมา เธอก็ซ่อนอย่างดี ฉันนี่แหละ ขโมย